ท่านผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง BA หนึ่งสองสาม แล้ววันนี้เราก็ได้เปลี่ยน skin มาใหม่ แล้วก็พร้อมกับลง mod ผีเปรต Siren Head เพื่อมาเล่น เราจะไม่สามารถสร้างบ้านแบบสวยๆได้แล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลยก็คือ ต้องเอาตัวรอดจากอีผีเปรตเบอร์นั่นเอง ก็ตอนกลางคืนนะจะมีผีเปรตออกมาเน็ตช้าจังวะ ฮอตบอดอยู่นี่วะห่วย เอ้ย กดยากจังวะ เอ้ย มาแล้วมาแล้ว ต้องเอาตัวรอดจากอีผีเปรตเพราะฉะนั้นต้องล่าแมงมุม ต้องทำฟาร์มไก่ เพราะว่าจะได้ มี อันนี้บ้านเก็บของ อันนี้เราได้รีวิวไปเรียบร้อยแล้ว เราต้องสร้างหอคอยสูงๆ ไม่งั้นมันจะมาทับ อืม เข้าตูแล้ว อืม อย่างแรกเลย ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยพอดีเราดูการ์ตูนอ้าวดังเกินปะอืมสร้างด้วยขนแกะดีกว่าได้ไม่ต้องเปลืองงบเปลืองอะไร นี่ หนึ่งนาทีแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตัดไม้ก่อนดีฟ่ะลกบ้านลกเมือง ลงมอดมาพอดีเป๊ะ มา ล่าไก่ก่อน มีไก่ไหม อืม กุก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 มานี่มานี่มา ห้องไก่อยู่ดิ มา โอ้ย ช้าจริงๆโอเค ไปสร้างหอคอยกันดีฝ่าแต่ว่าเราต้องตัดไม้ ไม่เอาขนแกะละ เกะมันเปลือง ยี่ โอ้โห ล่วงลาวาหมดแล้ว ดูมันดูมัน ขายของอย่างดี ดีก็บ้าแล้วไปตัดไม้ทำลายป่ากันเถอะ ลงมอดมาเยอะมาก หวังว่าจะมีคนดูนะเราใฝ่ฝัน ก็ อ่า เดี๋ยว ช้าจัง เราต้องสร้างหอคอยสูงๆเพื่อสร้างกับอีพีเปรต อ่าเสร็จแล้ว สิบห้าชั้นน่าจะพอ ก็ย้าย ยังไม่พอยังไม่พอ งั้นเราขอข้ามไปเลยนะเอาล่ะทุกคน ยี่สิบเจ็ดชั้นอ่ะเริ่มเลย สร้างตรงไหนดี นี่ตรงนี้เลย อ่าอ่าอ่า ตรงนี้ ยี่สิบเจ็ดชั้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดแล้ว ไม่พอค่อยดูอีกที ไม่อยากตาย เฮ้ย เฮ้ย รอดได้ไงวะ นึกว่าจะตาย <laughs> หรือว่าเราตายไปแล้ว วิญญาณออกร่างหรือเปล่าวะ อาจจะเป็นไปได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เนี่ย พอดีเป๊ะ เอ๊ะ ชึบ นี่ไงพอดีละ มาเริ่มเลย ก็สร้าง จริงๆ คือแบบ ผู้ติดตามน้อยมากเลยมีสิบสี่คนแล้ว ก็ถือว่าเพิ่มมาอยู่ เพิ่มอยู่เพิ่มอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ เราตั้งใจทำทุกคลิปมากเลย ถึงแม้เราจะตัดต่อไม่เป็นก็ตาม แต่ว่าเราก็ตั้งใจ แต่ตอนเนี้ยมืดแหละ มาดูกันว่าผีเปรตมันจะออกมาไหม
สปอยไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่ามันไม่มีผีเปรต
ไอเปรตนั่นมันคงไม่ออกมาหรอกฮ่าฮ่าฮ่า ปลอบใจตัวเอง ว่ามันจะไม่ออกนะ แล้วถ้ามันเกิดบนนั้นอ่ะ เออว่ะ เออ ตายตายตาย ลงมัดถือไฟมา อืม อืม โอ้ย จะตายแล้วทุกคน ไม่ปักไฟละ โอ้ยทุกคนเราจะตายจริงๆนะเนี่ยโอ้ ข้าวก็ไม่มี อะไรวะ ข้าวของข้าหายไปไหน โอ้ยมันเตอร์เต็มเลย อ๋อมันคงจะปีนไม่ได้แต่ว่า เอ๊ะ แมงมุมนี่ว่า เอาไงดีวะ เอ๊ะประตูบ้านก็ไม่ปิด อืม นอนที่ฟ้าวะ แต่มันจะลงไปไงอะ เนื้อก็ไม่ได้ฆ่าอะไรก็ไม่ได้ทำ จะบ้าตาย ตอนนี้ยังทัน ลงได้ โอ้ยลงไม่ได้ลงไม่ได้ ทุกคนตัดไปตอนเช้าเลยนะกัน skeleton อะไรมันจะกระดิ่งใจเอากระดกกระเด้งอะไรกันนั้น ถึงเวลาที่เราต้องลงไปแล้วล่ะ อืมเนย ตายจริงนะเนี่ย โอ้โห มีโอกาสสองครั้ง วิ่งเร็วกันหมดเลยสิ creeper สามตัว เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน เฮ้ยกลัวกลัวกลัว เออได้อยู่ได้อยู่ บอกใครวะ เงี้ยเงี้ยหนอเอ้ย นอนดิเฮ้ย คนตอนนี้เราไม่มีอะไรกินเลย จะบ้าตายเฮ้ยไก่ เฮ้ยไก่เอาไข่ ชิบ ฮะ หิวหิวหิว นอนยังไงวะนอนไม่ได้อ่ะ โอ้นอนได้แล้ว เนี่ย ตั้งแต่ที่เราดูมานะไม่มีเป็ดสักตัว มันหลอกขายเราปะวะ มันไม่ได้ขายนี่ว่ามันฟรีเออ ไม่เป็นแนวน่ารักและ แนวน่ารักไม่ได้ น่ารักมันจริงแบบง่ายเกินไปมันไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้น creeper ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไงดีวะ จุกจุกอะ ดิบดิบถือจียา ว้าย บ้า ว้าย creeper สามตัวมาเออเออ เออ ตายห่าหมดแล้ว อืม ก็ต้องวางดินกลับเหมือนเดิม โอเค จะไปหาเนื้อก่อน แล้วต้องย้ายขึ้นไปด้านบนนั้น เรากลัวพี่เป็ด แต่ว่ามันน่าจะไม่เกิดหรอก ดูทรงแล้ว เรียนมา เออเนอะ นี่เราจะเอาหน้าปกวันนี้แชะเอ้ย ดูดิ คลิปยาวมาก หวังว่าแต่ละคนจะดูมันให้ดีๆเลยนะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อย ไปที่ริมหาดแล้วไปลินร้อนลม เออ เออ เอาเด้เออ ตัวอะไรอะเราจะฆ่ามัน มันรู้ด้วยว่าเราจะฆ่ามัน มาอ่ะเราได้อะไรวะ ไม่ได้อะไรเลย อยากเห็นเป็ดปะ ถึงเวลาย้ายของละ เดี๋ยวเราขอขุดของก่อน เอาล่ะทุกคน ตอนเนี้ย ขุดดินมาเยอะละ หิน ดินมาได้ไงวะ เดี๋ยวนะ เราต้องทำฟาร์ม เราต้องมีอะไรสักอย่าง เพื่อทำเป็นหน้าปก นี่แหละทำหน้าปก ต้องย้ายของมาบนนี้นะทุกคน ซึ่งเราจะไม่ถ่าย มันจำเป็นที่ต้องย้าย ขี้เกียจอ่ะ อืม อยู่ด้านบนนี้คงจะดี แต่ว่าอยู่มาหลายวันละ เจ็ดวันแล้วเนี่ย เราต้องทำให้ได้สิบวันโดยที่ ไม่จำคัด แต่มันก็ต้องจำเพราะว่ามันน่าเบื่อ แถมคลิปนานอีก เราจะไปขนของ โอ้ เอีย ตายไม่เป็นไร อันนี้ครั้งเดียว ตายแค่ครั้งเดียว ขอครั้งเดียวพอ ไม่เป็นไร โอเค ขยายพื้นที่เสร็จแล้ว ลืมอัด เออ อันนั้นภาพ ภาพอันเก่าก็ลืมไปซะ ลืม ลืม ลืมไป อันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้น อันนั้นลืมไปซะ ไม่ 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 ไม่มีใครตาย ไม่มีใครตาย อันนั้นไม่มีใครตาย แมงมุมมันหายไปไหนวะ มืดแล้ว มืดแล้ว ยังไม่ทันย้ายของเลย เนี่ยเราต้องย้ายของก่อน ชึบ รีบไปดีฝ่า เราจะไม่นอนคืนหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหม อยากดูอ่ะอยากเจอ ไอ้ผีเปรตอันนั้นนั่นแหละทุกคนก็อยากรู้ และดูแล้ว ไม่น่าเกลียดแม่งน่าเกลียดเกิน ก็จะน่าเกลียดเออ เดี๋ยวนะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ชึบ นี่
เลย
เซฟแบบนี้
อะตั้งแล้ว
อ้าย มืดแล้วสินะ ไหนล่ะไอ้เป็ดตัวไหนมันจะมาไหมเนี่ยโอ้ยกากากาโอ้ ไหนอะ ไม่เห็นมีสักตัวเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะ เมื่อกี้เห็นจริงๆ โอเค นอนก่อนนะกัน แปดโอ้ย ที่ เอออันนี้มันต่อด้วยนะกันไม่ค่อยได้ใช้ เฮ้ย มีตัวไฟไหม้ด้วย สเกเลตัน มันจะตกแล้ว จึบ เออ นี่แน่ ชื่ออ้อพอดีเป๊ะ โอ้ยได้หมวกทองมาด้วย นี่ไง เอ้า นี่ยิงฉันเหรอ ตายไปซะ ชึบ เอาละ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากแล้ว คลิปมันนานแล้ว เนี่ย คลิปนานเกินไปผีเป็ดก็ไม่เจอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ บ๊ายบาย